ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานต่อเติมห้องข้างบ้าน แล้วก็หลังบ้านเป็นตัว L ซึ่งเราติดตั้งด้วยแผ่นผนังหลังคา Sandwich โครงสร้างแยกต่างหากจากบ้านเดิม เดิมทีห้องนี้ลูกค้าก็ต่อเติมไว้เป็นงานคอนกรีต แล้วมันเกิดการทรุดแล้วก็แตกร้าว ก็เลยต้องมารื้อออกทุบออก ต่อเติมด้วยผนังหลังคา Sandwich อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหลัง เป็นตัว L มาด้านหลัง ส่วนตรงนู้นจะเป็นส่วนของด้านข้างบ้าน นี่ครับที่เป็นงานต่อเติมด้านหลัง งานฐานรากพื้นก็ลงเป็นเข็มไมโครพายใหม่ เทคอนกรีตปูกระเบื้อง เดินระบบไฟฟ้าต่างๆให้ แยกกล่องควบคุมใหม่จากบ้านเดิม ใช้ผนังแบบเรียบในการติดตั้ง แล้วก็หลังคาก็เป็น Sandwich Panel เป็นฝ้าเพดานในตัวด้วย สนใจงานก่อสร้างต่อเติมทุกรูปแบบด้วยผนังหลังคา Sandwich สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะแนบขั้นตอนการติดตั้งทั้งหมดให้ดู